ไปนะพร้อม อ่ะหลงกับอา พร้อมไหม หลงกับอาร์ม
ครับผม
DOCTOR'S MINE เป็นไงบ้างสำหรับเราโปรเจกต์นี้
ครับผม
ก็เป็นอีก การเริ่มต้นใหม่ของหลงครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ค่อนข้างดี แล้วก็ เริ่มต้นใหม่กับ partner ที่เริ่มต้นกันมาด้วยดีมากๆ
อ่าใช่
อย่างน้องอาร์ม
อย่างหนูเองก็ผ่านมาหลายเรื่องแล้วแล้วมี partner มาหลายคู่แล้วพอมาเจอน้องอาร์มเป็นไงบ้างคะลูก
ก็แต่ละคู่ก็มีข้อดีต่างกันออกไปครับก็ก็เหมือนเราได้อีกไลฟ์สไตล์หนึ่งของน้องอาร์มมาด้วย
อืม
แล้วก็น้องก็เป็นเด็ก อายุเท่าน้องชายแท้ๆของหลงเลย ก็รู้สึกว่ามันก็ได้มีความ joy เหมือนแบบเด็กรุ่นใหม่
อ่า
มาแชร์ประสบการณ์ให้แบบว่าเดี๋ยวนี้เขาทำอย่างนี้กันนะพี่เดี๋ยวนี้เขาแบบอย่างนี้อย่างนี้กันนะ ก็รู้สึก
ฮะ
ก็ได้เก็บประสบการณ์จากน้องมาด้วยครับผม
เราต้องทำความรู้จักยังไงบ้างอะคะเด็กรุ่นใหม่ของเรา
บางทีผม อ่ะอย่างง่ายๆเลยเดี๋ยวเนี้ยปกติถ้าเราพิมพ์แชทเราหัวเราะกันก็ห้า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 
อ่า
อันนี้จริงมีห้าสี่ห้าสี่สองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ด
แปลว่าอันนี้ตลกมากตลกมาก
ตลกมากผมไม่รู้แต่น้องรู้
เออ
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 เออผมก็เออสมัยนี้มันไปขนาดนี้แล้วเหรอวะ
แปลว่าแล้วพี่อาร์มต้องสอนคนที่โตกว่าใช่ไหมคะ
ก็นิด
นะ
เออเออ
นึงก็อย่าเรียกอย่าเรียกว่าสอนดีกว่า
อ่า
เรียกว่าแบบอ่ะทำความทำความมาด้วยกันทำความรู้จักมาด้วยกันนั่นเองใช่
ช่วยช่วยกัน เออ เออเขาสอนยากไหมคะ
อืมจริงๆเขาเก่งอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่ายังมีบางเรื่องที่ต้องอาจอาจจะต้องสอนนิดนึงบางเรื่องนะครับ
เออ
อย่างเช่น
บางเรื่อง อาการแบบยังไงดีอาการพิมพ์แชทยังไงการลูกเล่นใหม่ๆละกันนะลูกเล่นใหม่
อ่า อาไม่เก่งเขาเลยเหรอเขาเราน้องใหม่เข้ามาเจอเขาพี่เขายืนยงในวงการมาเออ
เนี่ย ยืนยงเลย
ผมผมผมตอบแทนเลยได้ไหมครับ
อ่า
ไม่เก่งครับกวนใส่ผมก่อนเลยครับ
เอาเห
จริงเหรอ
ๆไม่คือเราต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะคือเราอะอ่ะต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกของผมด้วยใช่ก็
รอ
อ่า
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็พยายามทำให้มันเต็มที่สุดแล้วก็วันแรกที่เจอเขาก็รู้สึกว่าแบบเออผมไม่อยากอาเกรงมากเครียดหรืออะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอออยากเป็นตัวเองนะเราเราก็เลยแบบพอเจอเขาปุ๊บผมก็แบบ
อ่า อ่า อ่า
เออเราก็จัดละลายพฤติกรรมใส่เขาเลยอะไรอย่างงี้เพื่อให้แบบสนิทกันมากขึ้นใช่ครับ
อ่า เออ เรารู้ก่อนอยู่แล้วใช่ไหมว่าเราจะได้มาประกบคู่กันหลง
อืมจริงๆผมไม่รู้เลยผมรู้วันที่แบบเจอในวันเวิร์กช็อปเลย
เหรอ
ใช่ครับตอนแรกแบบ
อ๋อ
ครูครูนัดว่าแบบว่าแบบไปประมาณว่าเออเนี่ยวันนี้เข้ามานะอยากจะลองเล่นดูเวิร์กช็อปดู
อ่า
จะเห็นเคมีด้วยกันอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนี้ ใช่พอมีวันแรกที่เจอผมเปิดประตูไปปั๊บเฮ้ยใครอ่ะ
จริงเหรอเราไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยเหรอ
อันนี้ ไม่ไม่ถึงว่าหมายถึงว่าใครอ่ะเราจะได้เล่นกับคนนี้หรออะไรเงี้ยแต่ว่ารู้จักก็คือเออพี่หลงนะมาก่อนใช่เพราะว่าเคยเห็นผ่านผ่านอ่าตามอ่าโซเชียลมาก่อน
เออ อ่า อ่า
มีเหม็นหน้ากันไหมคะ
ใช่ครับ ไอ้นะฮะ
มีเหม็นหน้ากันไหมครับ
ไม่มีครับ
เอาเหรอ
อ่ะอาจจะเหม็นหน่อยๆแหละครับเพราะว่าผมอาจจะหลอกกว่านิดนึง
เฮ้ย
เออ
ก็เลยเหม็นๆธรรมดา
แต่ลงรู้ไหมลงจะจะต้องมา work มาเวิร์กช็อปมาเจอกับน้องรู้ก่อนล่วงหน้าไหม
ก็ก็รู้ครับก็รู้ก่อนก็ก็แอบส่องไอจีน้องเหมือนกัน
อ่า
แอบส่องไอจีน้องก็แบบ
ไม่มีคนส่องด้วย
feel
อ่า
เด็กสไตล์สมัยเนี้ยแบบ
อ่า
รูปไม่ค่อยลงลงแต่ story อะไรเงี้ย
อ่า
อายุห่างกันเท่าไหร่เหรอคะทำไมบอกว่าเด็ก
สี่ถึงห้าปีเนาะ
ใช่ครับประมาณสี่ถึงห้าปี
โอ้ยก็ไม่ได้ห่างกันสี่ถึงห้าปีอ่ะ
ก็ไม่ห่างเนี่ยยังหน้าเด็กเหมือนกัน
เออแล้วแล้วเราเราเราไปแอบส่องไอจีเขาไหมอ่า
ถูก
คือตอนอาผมอ่ะไม่ไม่ทราบว่าเป็นพี่หลงเล่นตอนแรกผมก็เลยแบบอาจจะยังไม่เข้าไปซองแต่พอแบบเปิดประตูไปเจอวันนั้นแหละปุ๊บคือผมส่องทุกวันเลยทีเนี้ยก็แบบ
อ่า อ่า เออ เออ
เอ้ย
เห็น
โอ้ยคนนี้นะคนนี้นะ
เห็นเห็นอะไรบ้างในไอจีเขา
ก็เห็นโอ้อันเห็นซิกแพคเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ เขาเขาขี้ร้อนไม่ค่อยชอบใส่เสื้อเนาะ
เออ
แปลว่าดูเหมือนพี่ๆเลย
ใช่
เออ
อ๋อ
ไม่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 เออดูบ้างค่ะดูบ้าง
อ๋อพี่ก็ดูเหรอ
เออ
ใช
เป็นไง่เป็นไง
แล้วเขาเขาหล่อเนาะ
ประมาณ
เออ
ก็แบบโอ้เขารอก็แบบโอ้คือแบบเปิดไปเลื่อนเลื่อนไปก็โอ้โหย
คุณดีอย่างนี้
เออ
ประมาณนี้เลยก็อารมณ์ประมาณนี้ใช่
เขาตะลึงไง
ก็ตะลึง
อืม
ชัดมาก
พอได้มาทำงานด้วยกันในเรื่องนี้เป็นไงบ้างกับการทำงานกับละลายพฤติกรรมเข้ากับกับพี่เขากับเออละลายพฤติกรรมเข้าด้วยกัน
ก็ ก็อย่างที่ผมบอกเลยช่วงแรกคือผมอ่ะกวนใส่เขาก่อนแล้วก็เริ่มแบบประมาณว่าเราก็เริ่มพูดคุยกันว่าแบบเออเนี่ยเราชอบแบบนี้นะไม่ชอบแบบนี้นะเพื่อทำให้เราอ่ะเออเข้าใจกันมากขึ้นซึ่งช่วงแรกอ่ะผมก็อาจจะกวนน้อยน้อยหน่อยนะช่วงแรก
อ่า อ่า
น้อยหน่อยไหม
นั่นแหละ
ก็กวนน้อยหน่อยเริ่มมาแบบไล่ไล่ระดับขึ้นตอนที่แบบอาเจอตามงานบ้างหรือว่าแบบนอกเวลาบ้างหรือว่าแบบในกองเนี่ยผมก็จะดื้อซนแต่เขาบางที
ไม่น้อยเลย
อะไรแล้วเล่าให้ฟังหน่อยตอนตอนที่แบบพี่ทำอารมณ์ยังไงนะ
อ๋อผมก็เล่าในในกองแล้วกันว่า
ครับ
มันมีซีนที่ต้องเป็นซีนอารมณ์ครับแต่ก็ไม่ได้อารมณ์ดิ่งขนาดนั้นพยายาม
ครับ
feel งอนๆอะไรเงี้ยผมก็พยายามทำหน้าทำอารมณ์อยู่เงียบๆของผมครับ
ครับ
พี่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 เป็นไรพี่พี่พี่เป็นไรพี่โอเคไหมพี่สู้หน่อยนะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วพี่แป๊บเดียวนะกูทำอารมณ์อยู่
น้องเขาน้องเขาไม่รู้หรือว่าน้องเขากวน
ไม่คือ
ไม่รู้
ไม่รู้เราแต่เราก็เป็น feel แบบประมาณว่าเออเฮ้ยทำไมทำหน้าซึมๆอ่ะแล้วเดินเข้าไปพี่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวก็จบแล้วนะ
อ่า
ผมอย่างเงี้ยจะมาแล้วแท้ๆ
ทำอารมณ์อยู่ใช่ก็เป็นประมาณนี้
เจอจังหวะช็อต feel แบบนี้บ่อยไหมหลง
ค่อนข้างครับค่อนข้างจนอยากจะกลับไปรู้จักใหม่แรกๆเลยครับ
แต่ว่าถือว่าเป็นสีสันในชีวิต
สีสันครับ
ใช
เนาะ
สีสันสีสัน่
แต่ว่าไม่กระทบกับการงาน
ก็เป็น feel นั้น
ครับ
กระทบไม่กระทบกับการงานใช่ไหมคะ
ก็ก็ไม่ครับ
ไม่กระทบแหม
คือเหมือนว่าเขาจะมาเพิ่มสีสันในชีวิตให้หลงมากขึ้นนะ
ก็ก็ใช่ครับรู้สึกว่าชีวิตมีมีเฉดมากขึ้น
ขึ้นเออ
มี dynamic มีระดับขึ้นนิดหน่อย
ใช่ครับ
เออ
อาจจะดิ่งขึ้นหรือลงเนี่ย
แรกๆขึ้นหลังๆเริ่มลงเอา
<laughs> หยอกหยอกหยอก
อามละอามละเป็นไงเห็นแล้วอยากถอดเหมือนเขาบ้างไหม
ไม่ก็ก็นั่นแหละอย่างที่เขาแบบคือบางมุมอ่ะเขาจะเป็นคนที่แบบอ่านิ่งบางบางมุมก็จะแบบเล่นไปกับเราแต่ว่าช่วงเช้าอ่ะเจอกันช่วงแรกๆปุ๊บเขาหมายถึงว่าตอนในกล้องหรืออะไรเงี้ยเขาจะนิ่งก่อนเพราะอาจจะง่วงหรือว่าอะไรทำนองนี้เขาก็จะง่วงก่อนสักพักพอเริ่มบ่ายๆเริ่มสายๆเนี่ยเริ่มออกลายแล้วเริ่มเป็น
เออ
feel แบบดื้อแล้วเริ่มชวนผมเล่นแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่
ไม่ไม่แต่พี่อยากถามว่าเวลาเราส่งไอจีเขาเห็นเขาหุ่นดีกันนี้เราอยากถอดแข่งกับเขาบ้างไหม
เออ
ไม่จริงๆแล้วให้เขาเป็นคือเขา perfect อยู่แล้วเขาแบบ
รู้จักกันสามวัน
เออยังไงยังไง
พี่หุ่นผมดีไหมพี่
เออเห็นไหมเห็นไหม
เหรออุ้ยอันนี้เถียงไม่ได้แล้วนะ
พี่อย่างนี้ผมผมต้องไปเพิ่มอะไรผมดีหรือยังพี่
ไม่ อ่าผมต้องอ่าก็แบบพอเขาเราเราเข้าส่องไอจีเขาไงเราเห็นเขาชัดเห็นเขา
เออ
เออ
แบบ
เออ
เออเออ
อุ้ยอะไรอย่างงี้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราเราอยากมีแบบเขาบ้างอยาก
เออ
เออ
อยากแบบอยากแบบ เสียวแบบเขาบ้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียวเสียว
เสียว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 แบบเขาบ้างก็เลยเออว่าแบบเราอะต้องเพิ่มอะไรไหมต้องเพิ่มไปเพิ่มอก
เสียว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 
เออ
นิดนึงไหมต้องหน้าท้องนิดหน่อยไหมประมาณนี้
ตอนนี้เราต้องเพิ่มอะไรบ้างคะ
ไม่เพิ่มอะไรเลย
นั่นแหละฮะ
เพิ่มแต่คิด
ต้องเพิ่มอะไรบ้างสัดส่วนกล้าม
ขอโทษขอโทษ
เพิ่ม เพิ่มอย่างเดียวเพิ่มความใส
เออเหรอตอนนี้อาจจะขาดแค่นิดเดียวใช่ไหม
อ๋อ
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
สมมติถอดแข่งกันอย่างนี้ได้ไหมคะหรือว่าเราต้องเป็นอันดับ
แต่จริงๆอ่ะ ถ้าอ้างอิงจากในซีนเนี่ย
อ่
ไม่ต้องเพิ่ม
เออ
า
นะซีนนอนกอดก็กอดอุ่นดีนะ
อ่า อ่า
เออ
นุ่มนิบดีนะ
อืม
พูดถึง เอ็น ซี หน่อยแล้วกัน
เออกล้ามมันชัดขนาดไหนเวลา
อืม
เห็นในไอจีแบบหนึ่งพอเห็นตาเนื้อแท้เนี่ยเนื้อตาเนี่ย
คือต้องบอกว่า ไอ จี ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งพอเห็นตัวจริงก็จะก็จะชัดก็จะคมคือตาเราก็ชัดกว่ากล้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ่า เอ อ
เออ
รู้สึกว่าเออมันก็ชัด
เออ
ชัดกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนถ่ายเอ็น ซี เป็นไงคะ
คือ
<laughs> เอาละเอาละเอาละ
เอาละ
ก
อ่ะให้ให้โอกาสพูดเลย
็
อ่า
ก็ก็อาจจะไม่ได้มองบ่อยหรือเปล่าก็เออก็แบบ
เออ
เราก็จดจ่อกับเขาก็เลยแบบเออทำอารมณ์ทำซีนตรงนั้นให้ดีที่สุดก็พอครับใช่
แต่
แล้วส่วนแล้วส่วนพอคัดปุ๊บก็แบบใส่เสื้ออุ้ยอุ้ยอย่างนี้เลยแทนก็จะเป็น
อุ้ยเลยอุ้ยเลยอุ้ยเลย
feel นั้นแทน
สลัดได้เลยเหรอไม่มีอารมณ์ค้าง
ตอนแรกก็
ไม่หมายถึงว่าแบบอุ้ยพี่หุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงไม่
อ่าอารมณ์ก็อ่าก็ก็ดีแล้วก็อารมณ์ค้างบ้างบางซีนเลย
อ่า อ่า
แบบเฮ้ยพี่ซีนนี้พี่ชัดกว่าเดิมนะอะไรอย่าง
อ่
อ๋อชื่นชมในหุ่
นี้
า
นแล้วเรื่องของการทำการแบบ ร่วมซีนกันแบบเนี้ยค่ะมันต้องมีการนัดแนะกันแค่ไหนบ้างคะ
ก็อย่างหลงกับอาร์มก็พยายามจะ ต่างคนต่างแยกทำการบ้านกันก่อนแล้วค่อยมารวมกันอย่างเช่นมีวันแรกๆเราก็ยังไม่ค่อยได้จูนกันมากเท่าไหร่ครับก็แบบวิดีโอคอลต่อบทกันไหม
อืม
แล้วก็ก่อนจะถ่ายตอนเช้าถ่ายหน้าเสร็จก็มาต่อบทกันท่องบทกันอะไรเงี้ยครับผมก็ พยายามทำการบ้านของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยเป็นเรื่องหน้าหน้าเซต
การหาจุดตรงกลางระหว่างกันและกันนะคะมันง่ายไหมคะ
มันค่อนข้างง่ายครับสำหรับหลงเพราะว่าต่างคนต่างเข้าหากันมันไม่ได้เข้าหาฝ่ายเดียวมันรู้สึกว่ามัน ต่างคนต่างอยากรู้จักกันมากขึ้นมันก็ happy ครับมันง่ายทำงานได้ง่ายด้วย
อย่างพี่หลงเองเป็นคนที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญ
เอาไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
พี่ยามเหรอคะเป็นยังไงบ้างคะ
หมายถึงในเรื่องของบทเนี่ย
ในเรื่องอ่าใช่เอ็นซี
อ๋อก็คือจริงๆแล้วอ่ะก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าผมอาจจะเป็น feel แบบเราอ่ะต่างคนต่างไปทำการบ้านของกันและกันซึ่งพอทำการบ้านของเสร็จอะเราก็ลองมาต่อบทก็คือลองมาพูดคุยว่าแบบเออพี่ผมมีความคิดแบบนี้นะพี่ก็มีความคิดแบบนี้นะคือส่วนใหญ่อะมันจะคือมันจะคล้ายกันตรงกันอยู่แล้วเราแค่ปรับนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองในเรื่องของแบบการพูดกันอะไรใน
อืม
dialogue นั่นเองครับก็เลยแบบก็คือมันพี่เขาดีอยู่แล้ว
เออชมเราตลอดเลยนะ
น่า ลอย
รอแล้วตอนนี้ เรื่อง เอ็น ซี ตอนเนี้ยค่ะในซีรีส์วายถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆเหมือนกันของไทยอะเนาะ
ครับผม
ที่เขาจะไปไกลละอะไรเงี้ยสำหรับเรื่องเราคู่เราเป็นไงบ้างคะ
ครับ เอ็น ซี เหรอ
ใช่
ด้วย เอ็น ซี ของผมผมกับอาร์มมองด้วยกันว่ามันไม่อยากจะขายแค่เฉพาะ เอ็น ซี ครับอยากให้มันเป็นแบบว่ามันมีที่มาที่ไป
อืม
อืม
ด้วย เอ็น ซี ของซีนเนี้ยมันอาจจะไม่เหมือนซีนอื่นๆเพราะว่าด้วยเราเพิ่งรู้จักกัน มันก็ต้องมีความแบบว่าเริ่มแรกๆมันเป็นไปมายังไง มันก็ต้องต้องถนอมน้องมันต้อง
เออ
พอหลังมาพอรู้จักกันก็เป็นอีกแบบนึงเม้มปากใหญ่เลยนะ
เอ้ย
เออไม่มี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 อืม
ครับก็พยายามจะ เราพยายามจะเล่นให้มันแบบว่าคล้ายมนุษย์ที่สุดครับ ที่แบบว่ามนุษย์มี เอ็น ซี กันอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงเราไม่ได้แบบว่า
ไม่ดัดแปลงไม่
เสิร์ฟแบบตุ้มตามตุ้มตาม
ไม่ไม่แบบจะใส่กันอย่างเดียวก็มีหลากหลายอารมณ์ว่าภายในซีนใช่
พยายามอยาก ใช้ขอโทษนะครับ ใช้ท่าหรือว่าการเซ็กซี่เนี่ยให้คล้ายกับอยากให้ทุกคนมีประสบการณ์ร่วม
อ๋อหมายถึงว่าก็ไม่ได้
ของเรา
hardcore จนเกินไปก็เข้าใจกันได้อย่างนี้
ใช่
ให้คู่อื่นได้เกิดบ้างครับ
อ
เออื
มันใจนั่นนะ
ม เขาบอกว่าคู่อื่นก็แซ่บเหมือนกัน
ใจนั่นนะ
กันนะเออ
นะเราเราเธอสู้เขายังไง
มันทับลายกันไม่ได้
อีกคู่หนึ่งแซ่บเหมือนกันเราจะสู้เขายังไง
เอออีกคู่หนึ่งเขาบอกคู่อีกคู่หนึ่งแซ่บมาก
หรือว่าเรายอมแพ้เลย
อันนั้น
ม่อนกับพัดยังไงเขาคู่นั้นเขาแซ่บมากอ่ะ
ก็อย่างที่บอก
โซ่แทรกกุญแจมืออ่ะ
โซแซกมันจะใช่อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นหลากหลายอารมณ์ของแต่ละคู่ซึ่งเราจะเป็นแบบหวานๆเหมือนแบบนอนกันอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นู่นนี่นั่นแต่เขาก็เหมือนแบบ
อ่า โอ้ย
ถึงพริกถึงขิงอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่
หวานมากเลย เอ อ
feel บรรยากาศเพราะว่าบางทีในภายในซีรีส์อะครับเราดูซีนนี้ไปแล้วอยากได้แบบชิมรสชาตินี้ก็อาจจะแบบตอนต่อไปก็จะมาเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับมันก็จะสวิสเปลี่ยนกันได้
อ่ะฮะ
อารมณ์กันได้ง่าย
อืมโอเคอ่ะฝากหน่อยค่ะ
ฝากค่ะ
ครับผม
ด็อกเตอร์ไมล์ ด็อกเตอร์สมายดิ
Doctor's Mine ครับผม
เออ
ๆครับผม
ก็ Doctor's Mine ครับด้วยที่ทำมาจากนิยายเนาะทั้งสองเรื่องก็ เป็นนิยายที่ค่อนข้างคนดูเยอะ เราก็พยายามเคารพในตัวนิยาย แล้วก็อยากผสมผสานความเป็นศิลปะการแสดงของพวกเราไปด้วยครับผมก็อยากให้มันมีมิติมากขึ้น
อ่า
ก็ชื่นชื่นชอบหรือว่าอยากติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ครับผมเราก็จะมาเป็นการพัฒนาของเราในอนาคตครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็จะนำทุกคอมเมนต์ทุกอ่าคำพูดมาปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นยิ่งไปอีกครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ทั้งทีมงานเบื้องหลังและเบื้องหน้าทำได้เต็มที่มากๆผมบอกเลยครับ
ทุกคนตั้งใจมาก
ก็อยากจะให้ซีรีส์ออกมาดีที่สุดครับ แล้วก็ที่เหลือก็ฝากผู้ชมด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของผู้ชมแล้วว่าจะเสพกันยังไงครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
Doctor's Mine ครับ ตอนนี้ on air อี พี ศูนย์นะครับ วันที่ สิบสาม
กรกฎาคม
กรกฎาคมครับผมที่ช่อง เอ็ม คอท นะครับดูทางออนไลน์ได้ที่ช่อง
ครับผม
You Channel YouTube Channel ครับผมกับวิวนะครับ
ยูทูบ ใช่ครับผม
อี พี ศูนย์จะได้เจออะไรคะจะได้เห็นอะไร
อี พี ศูนย์เป็นการปูตัวละครมากกว่า
ก็เป็นการแบบอาอาจจะมี
อืม
feel แบบถามตอบว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ใช่อาจจะเกริ่นเล็กน้อย
ใช่ครับ
น้อย
ใช่แล้วก็ก่อนจะเข้า อี พี หนึ่งวันในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมครับ
ไม่ใช่เปิดมาตบจูบนะ
โอ้ยัง
ไม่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 
เอ
ยัง
เป็นการสัมภาษณ์เป็นการ
อาทิตย์
อ
สัมภาษณ์ธรรมด
เออ
เอ
า
เผื่อแบบหลอก
อ เออหลอกคนดู
สับขาหลอกเนี่ยเหรอโอ
สะพานหลอก โอเคค้รับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับขอับคุณมากครับ
บ
คือก่อนครับ